ชีส สวัสดีค่ะ ถามตอบครอบจักรวาลวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดบ้านนะคะ อยากรู้ไหมคะว่ามีหัวข้ออะไรบ้าง ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยค่ะ
ปุจฉา
วิสัชนา
น้องพราวคะตอนเนี้ยบ้านน่ะมันค่อนข้างจะรกอ่ะหม่าม้าอยากจะจัดเก็บระเบียบ จัดเก็บข้าวของให้เป็นระเบียบนะลูกหนูทำยังไงดีอ่ะมีเคล็ดลับอะไรมาบอกหม่าม้าไหมคะ
มี
มีเหรอจริงนะ มีอะไรบ้างคะ
ข้อที่หนึ่ง ของที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ย สมมติตอนนี้เราไม่ใช้ใช่ไหมอนาคตเราก็อาจจะไม่ใช้แล้วค่ะ ก็ รีบๆทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะถ้าเสียดายเราก็จะเก็บข้าวของรกเต็มบ้านไปหมดเลยนะคะ ข้อสองนะคะ ให้เรา จัดของทีละนิดทีละหน่อยทุกวันอย่างเช่นหนังสือพอเราอ่านเสร็จแล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่ชั้นบ้านจะได้ไม่รกค่ะ ปากกายังลบก็ด้วยนะคะ ใช้เสร็จแล้วก็เก็บเข้าที่ให้ให้เรียบร้อยค่ะ ข้อสามนะคะ พยายามจัดเก็บสิ่งของในแนวตั้ง เช่นปากกาสมุดคอมพิวเตอร์ยังลบนะคะ ก็พยายามจัดเก็บให้มันอยู่ในแนวตั้ง เสื้อผ้าด้วยนะคะ ให้มันอยู่ในแนวตั้ง เราจะได้เห็นว่าเออมีอันไหนบ้างนะคะ จะได้หาได้ง่ายค่ะ
คอมพิวเตอร์นี่หมายถึงโน้ตบุ๊กอย่างเดียวใช่ไหมคะเพราะว่าโน้ตบุ๊กพอเราพับเก็บแล้วมันสามารถเก็บในแนวตั้งได้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็แท็บเล็ตด้วยค่ะ
อ๋อทั้งโน้ตบุ๊กแล้วก็แท็บเล็ตนะคะ
โทรศัพท์ก็สามารถใส่ได้นะคะ
เก็บให้เป็นแนวตั้งวางตั้ง ต่อเนื่องกันไปจากหนังสือใช่ไหมคะ
เหมือน เหมือนหนังสือเลยอะค่ะ
โอเคค่ะ
ข้อสี่ จดรายการสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เช่นถ่านไฟฉายเราจะได้ไม่ซื้อซ้ำแล้วก็ทำให้รกเต็มบ้านค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือข้อห้าค่ะ พยายามเอาขยะไว้ใกล้ๆตัวทุกห้องเลยค่ะ
ถังขยะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ก็คือเอาไว้ทุกห้อง ห้องนอนก็ต้องมี ห้องน้ำก็ต้องมี ห้องรับแขกก็ต้องมี ห้องกินข้าวก็ต้องมี ห้องครัวก็ต้องมี เผื่อว่ามีขยะเราจะได้ทิ้งเลยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเราก็จะโยนทิ้งใส่พื้นทำให้รกเต็มบ้านค่ะ
ขยะเต็มบ้านไปเลยใช่ไหม <laughs> โอเคขอบคุณเคล็ดลับดีๆของน้องพราวในวันนี้
ใช่ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณความรู้ดีๆจากหนังสือการ์ตูนความรู้ครอบครัวตึงหนืดเล่มนี้นะคะ ตอน ตืด จอมตืดกระเป๋าเหล็กค่ะ สนุกมากเลยนะคะ ทั้งสนุกแล้วก็ แล้วก็ มีความรู้ด้วยค่ะ แล้วก็ฮาด้วยค่ะ เพราะว่าเจ้าโทรุเนี่ยตลกมากเลยนะคะ แล้วก็มีความรู้มากมายเลยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบมากๆ อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่อไปของหนูด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ